จังหวัดบึงกาฬค่ะก็เตรียมสถานที่ภายในวัดป่าวิเวกธรรมคุณนะคะสำหรับเป็นจุดศูนย์รวมรับร่างผู้เสียชีวิตทั้ง 19 คนจากอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาดูงานพลิกคว่ำค่ะเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาก่อนที่จะส่งมอบร่างให้กับญาติได้นำไปประกอบพิธีค่ะ ชาวบ้านในอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬร่วมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพรเจริญแล้วก็ฝ่ายปกครองเร่งกางเต็นท์แล้วก็จัดเตรียมโต๊ะเก้าอี้ที่บริเวณ ลานหน้าเมรุเผาศพวัดป่าวิเวกธรรมคุณเพื่อที่จะใช้เป็นจุดศูนย์รวมรับร่างผู้เสียชีวิตทั้ง 19 คนจากอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาดูงานพลิกคว่ำเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาค่ะโดยทางวัดก็จะทำพิธีสวด บังสุกุลศพก่อนที่จะส่งมอบศพให้กับญาติที่ส่วนใหญ่เป็นกรรมการธนาคารขยะนำไปประกอบพิธีค่ะก็คาดว่าร่างของผู้เสียชีวิตนั้นจะเดินทางมาถึงภายในคืนนี้ สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะก็สืบเนื่องจากเทศบาลตำบลพรเจริญได้ทำโครงการพัฒนาศักยภาพและการศึกษาดูงานคณะกรรมการธนาคารขยะหมู่บ้านทางคณะศึกษาดูงานเนี่ยออกเดินทางช่วงเย็นวานนี้ค่ะด้วยรถบัส2ชั้นกำหนดการศึกษาดูงานก็คือวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ด้วยความตั้งใจว่าจะนำความรู้การจัดการขยะจากเทศบาลตำบลปากน้ำประแสอำเภอแถลงจังหวัดระยองขออภัยค่ะอำเภอแกลงจังหวัดระยองเนี่ยมาพัฒนาพื้นที่แก้ไขปัญหาขยะแต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุเสียก่อนค่ะ ขณะที่ทางจังหวัดบึงกาฬก็เตรียมตรวจสอบการจัดทำโครงการศึกษาดูงานครั้งนี้ว่ามีความเหมาะสมและมีมาตรการเรื่องของความปลอดภัยหรือการว่าจ้างผู้ประกอบการได้ใช้รถบัสที่มีการตรวจสภาพถูกต้องตามระเบียบหรือไม่นะคะเนื่องจากเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่ทำให้มีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ